สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น เซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดแบบของผมเองนะครับ นะวันนี้เราก็ ดูว่าผมขาดอะไร ผมขาดบ้านครับ ต้องสร้างที่อยู่อาศัยครับไม่ได้เลยครับ นะครับมัน เอาไม้ <laughs> หายจะไปเลย เป็นประตูวะนึงขอโกงไม้ก่อน ไปโกงแล้วนี่มาไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ โกงครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมคงจะชอบนะครับเฮ้ยพระเจ้า ตุจะครับเยอะแยะทำไมวะเอาอันนี้ก็ตุกก็ ถูกแล้วครับ ความคิดบ้านนี้มาจากได้เอ็กเซนไฟเยอร์นะครับ แล้วผสมหัวของตัวเองด้วยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ ไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นเกะกะเกะกะ ลิสตุนลงไปดันเมื่อกี้ไปเฮ้ยเลือดไหลท่านผู้ชมเลือดไหล holy shit holy shit ท่านผู้ชมเลือดไหลทำไงดีวะ ต้องมาถมพยาบาลเว้ยไม่เป็นไรเว้ยเรา caster เว้ย เป็นท่านผู้ชม เลือดไหลเลือดทะลัก เป็น จำมันเถอะนะครับ มาต่อเลย เรามาสร้างบ้านกันเถอะ นะครับ หาที่โล่งๆก่อน ตรงเนี้ย11 คูณ 11นะครับ ตรงไหนดีตรงนู้นดีกว่าใกล้ๆแม่น้ำ ตรงนี้ก็ได้นะ1โอเค1 1โอเค2 3 4 5 6 นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11อย่างนี้มั้ง นะครับเดี๋ยวประมาณนี้แหละ นะครับ ใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ตาเหล็ก ตาเหล็กท่านผู้ชม ไม่เอาไหม โทษทีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อกี้แค่กับมุ้ยครับ นะครับ เมื่อกี้คุยกับแม่นะครับ ผมแบบเป็นคนใต้ครับ นะครับก็เลยต้องพูดภาษาใต้นะครับ ก็จะเกือบมันไม่ได้แดก บอกแล้ว มันนึงเลือดไหลเลือดยังไม่หยุดไหลเลยนึงผู้ชมมันนึงจัดที่นั่งก่อน ผมอยู่ห้องแอร์ครับหนาวเหน็บเนื้อเลยครับ เล่นนะ ไปทางไหนเดี๋ยว หน้าบ้าน ทางนี้เยอะกว่าทางนี้ 1 1 2 4 1 2 4 4ตรงนี้ 1 2 3 4บ้านได้แค่ประตูเดียวอ่ะ เอ้ยไม่จริงอ่ะ มานี้อ่ะ มันก็แปลกๆดีนะ โอเคประมาณนี้แหละ เฮ้ยแต่ไม้ผมจะหมดแล้วว่ะ ทำไงดีวะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด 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 เอาไม้หมด Holy fucking enjoy the dinosaur พูดเล่นครับ ไม่เหมือนใครเยอะประตูไม่ได้เลย นะครับอะไรประมาณนี้ นะครับ วางไม้ก่อน นะครับนะ ผมเนี่ยยิ่งอยู่ยิ่งเหมือนเต็กเซนไปเยอะไปขึ้นทุกวันทุกวันละ เฮ้ยเราจะหาไม้จากไหนวะเฮ้ยไม้ก็ยิ่งโง่ๆอยู่ไม่ใช่ เฮ้ยเราไม้ โคตรน้อยเลย พระเจ้า เฮ้ยไม้หาจากไหนได้มั่งวะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรขออภัยนะครับ คือไม้ไม่มีท่านผู้ชม ต้องไปตัดครับเอ้ยไม่ผมจะไม่ตัดดีกว่าดีไหมวะ ตัดดีกว่าอย่าโกงเลย ไม่งั้นมันจะโกงเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมตัดไม้เสร็จนะครับ โอเคมาต่อกันเลยผมไปตัดไม้มาแล้ว นะครับโอเคมา ได้1แพ็คครับ นะ1แพ็คกับอีก4อันนะครับ โอ้ยใช้เวลานานมากครับ บอกเลย แต่บ้านดูนี่มันยังไงวะ มันอธิบายไม่ถูกไง อะไรประมาณนี้นะครับ ในอะไรประมาณนี้เนี่ยผมก็เอามาจาก Day Extend Fire เหมือนเดิมนะครับ นี่ตัววางผิดว่ะ ไม่ได้ละ ขุดแป๊บ เอ้ยไม้เอ้ยเอามา เฮ้ยเอา ไม่ช่างมันเถอะ มันไม่ได้ว่ะ มันไม่ได้ หรือว่า ทุกคน อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องไปหากระจกด้วย นะครับ ตอนนี้ผมมี intro แล้วนะครับ ดีมากครับ โคตรดีเลยครับบอกเลย นะครับ โคตรดีเลยนะครับมี intro แล้วนี่ กว่าจะได้มันมา intro ก็ถือว่าเอาอันนี้ก็คือฉลองไม่ฉลองตัวขี้เกียจฉลอง นะครับอะไรประมาณนี้ เอาประตูหาย1ประตู โฮลี่ฟักอ้าวเพื่อจะไล่มาทำเพื่ออับดุลไว้อับดุลนะ อับดุลเอ้ยไม่ใช่นะครับ อะไรประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ผสมของเต็กเซนไฟเยอร์ไปด้วยครับ ชึบกระโดด เลือดไหลเลือดหยุดไหลแล้ว ครับพอโดนแอร์ไปมันแข็งเลย อะไรประมาณนี้นะครับ อ้าวชิดอันนี้เติมได้แค่2เอง โอเค3ไป อันนี้3ยัง นี่เติมตรงนี้ดีไหมวะ เต็กเซนไฟเยอร์เติมไหมวะ ผมลืม เติมไปเถอะครับ ตูไม่แคร์หรอกนะครับว่าใครจะเติมหรือใครไม่เติม เอาแบตเหลือ20พระเจ้าต้องรีบแคสละ วางอย่างนี้ ก็ใช้ได้อยู่นะโอ้โหซาร่า ผมตอาชิตอ้าว what the heck เลือดโอ้ยตกใจเมื่อกี้ตกใจมากคือเอาอยู่ดีๆแฮงไม่ใช่ กับอะไรประมาณนี้นะครับ วางครับโอเค โอไม่ใช่ นะครับ ชืบนะครับต่อไปนี้ก็จะได้ดู intro ของผมแล้วนะครับท่านผู้ชมดีใจด้วยนะครับ ตบมือครับตบมือครับตบมือตบมือ แปะแปะครับแปะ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 นะครับตบมือ โอเคบ้านผมนะครับอะไรประมาณนี้ นะครับ ปิดปูก่อน ปูหลังคาก่อน ไม่รู้ว่าตัวจะปูหลังคาด้วยไม้ดีวะ เฮ้ยไม่เอานะ นี่เรารวยเหล็กใช่ไหม เราก็ทำเหมือนเดเชนไฟเออร์ไปเลยเว้ย ก็คือเราใช้เหล็กมาทำไอ้นี่ มาปู พื้นบ้าน นะครับ แต่เดเชนไฟเออร์ เขาไอ้นี่มานะครับเขาเก็บสะสมแต่เราโกงไงอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างแรกที่ผมจะย้ายคือ ผมย้ายเตียงนอนก่อนเลย จะค่ำแล้วย้ายเตียงนอนก่อน ย้ายเตียงนอนก่อน นะครับย้ายเตียงนอนก่อนเตียงมานี่มาลูกพ่อ ไปวิ่งครับวิ่งครับรีบวิ่งเลยครับตกเฮ้ยรีบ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 วิ่งไม่อยากสู้กับมอน เร็ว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 ติดติด The help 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 me help me help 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 อุ้ยนี่ซอมบี้อะไรนี่เข้าบ้านผมได้เลยนะเว้ยเอาชิบทำไมสลิปไม่ได้ ทำไม โอเคสลิปได้แล้ว ไปทางท่านผู้ชมผมขอไปล้างแผลก่อน โอเคขี้เกียจล้างนะครับเดี๋ยวผู้ชมรอนานนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ออกเลย เราจะตัดเป็น2 part นะครับในการสร้างเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากหรอกนะครับ คือ เราปูพื้นนี่ด้วยไอ้นี่ ไม้ไหม เราไม่ต้องหรูหราอะไรมากหรอกครับค่อยพัฒนาครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ทำไมตูต้องพูดว่าอะไรประมาณนี้ด้วยวะ เฮ้ยไม่เข้าใจ นะครับ กดรัวๆกดรัวๆอ้าวชิด เฮ้ย อัดบุมาก คือไม้นี้ตูไม่ได้อยากใช้อะไรเลยนะ คือมัน เกรียนมากอะท่านผู้ชม อย่าไม่น่าเลย แต่เราอาจจะไม่ได้ใช้แล้วก็ได้นะครับ อย่าไปแคบ อย่าไปมองอย่าไปแคบเพราะว่าต้นเขาอยู่โคกเพราะเราถูกกินนะครับ เพื่อนนี่มันก็ลายจัง เบเบ จืด จืด อุ้ยอย่าลายได้ไหมอุ้ยไอเกียร์อย่าดีขอร้อง มันขวางทางส้นตีน อุ้ยเราแผ่น ไอเกียร์อย่าดีขอร้องได้ไหมอ่ะขอร้องละไอเกียร์ อย่าไอเกียร์ขอร้องละไอเกียร์อย่า อยู่ทรงหุ่นดีมาก นะครับ ไปหนึ่งผมขอไปเอาที่ขุดก่อน นะครับ โอเค เครื่องมันแหลกเร็วอุบาทมาก กากมากเครื่องมัน ที่ขุด งั้นสำหรับ part นี้ใครชอบก็กดชอบมากๆก็กด sub สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลยเดี๋ยวมาต่อครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย